แล้วต้องชื่อคนทั้ง spot นะมาเวลนะถ้าใครสนเข้ามา filler ซึ่งมีลุ้นมาเวล1กล่องด้วยครับเหลือ4 spot เหลือเลข1เลข5เลข19เลข20นะอันนี้เนี่ย filler เนี่ย spot ละ 2,500 ควรจะ 3,000 แล้วก็ได้ลุ้นแบบบาไอเมสซี่มาลาเคนซึ่งมี
บิติส
match ball on card แฮร์ริสบรูเนอร์ได้ลุ้นเยอะครับรวมไปถึงที่สุดท้ายจะได้มาเวล seal box 1กล่องไปเลย 2,500 เหลือแค่4 spot นะจ๊ะซึ่งไม่รู้มีคนลงเพิ่มหรือเปล่า ต้องเอามาไม่ใช่เตรียมกล่องแล้วไม่เอาเดี๋ยวมันผิดแผน
อ๋อ ไม่อันนี้คือซีวองไง
อันนั้น seal box ของ seal box ที่จะคนที่ได้รางวัลเราจะแยกกันทุกคน มาเวล1กล่องกด record ยัง record แล้วมีพี่โหน่งบูมเบลาจูเบลแฟนฉันจารุวัฒน์นกฤษนฤบดีป๊อกพี่อิทธิพัฒน์คงศักดิ์คือพี่บีแบงค์ แห้งอ่ะพระ พาซิวพัฒน์มั้งพี่ชายที่พี่แม็กซ์สาไทยต่างพี่นพพงศ์สลันนกฤษนฤบดีพี่ป๊อกพี่โหน่งกิตติเดชพี่ตีจารุวัฒน์ชัชเฮลิคอปเตอร์ ณัฐกิจพี่ยอดพี่ธีระพี่อิทธิพัฒน์วราพรพี่ธีระวีเพียรเวพี่แม็กซ์สาไทยฟรองป๊อกพี่คงศักดิ์คือพี่บีเบสแซดนะนฤบดี นกฤษชานิธิแบงค์ฟรอง กิติเดชสลันตังบูมป๊อก ทศพลชานิธิแฟนฉันศาสวัสดิ์ทิติพัฒน์ สหัสวัฒน์นกฤษแล้วก็นฤบดีทำไมกล้องไม่โฟกัสวะ อยู่ดีกล้องก็ไม่โฟกัสโอเคโฟกัสละ random ทั้งชื่อคนและ spot ใครสนใจ filler บอกนะเหลือ4 spot ชื่อคน
พี่ฟิลเตอร์ไว้ข้างเลย
filler ไว้ข้างๆอยู่แล้วเหลือ4 spot ในนี่ชื่อคนก่อนแล้วกันอันนี้นี่ครับชื่อทุกท่านอยู่นี่ครับ55ท่านบนสุดเมื่อกี้อ่านคือโหน่งล่างสุดคือนฤบดีนี่55 spot โอเค ได้ roll โอ้โห12ที
เต็มพิกัด
1ซึ่งอันนี้มันยังไม่รู้อะไรเพราะเราได้ทั้งสองอย่าง2 3 4 5 6 7 8 9 10 11แล้วก็12ครับ นักกฤษอยู่บนสุดไล่ลงมาสุดท้ายจะเป็นวราพรที่55นะจ๊ะ เพราะนั้นนักกิจอยู่บนสุด ไล่ลงมาจนถึงวราพรแล้วก็ random character 12 ทีครับ 1 2
12เลยเหรอ
ใช่เต็มพิกัด3 4 5 6 7 8 8ไปนะไปแล้ว 9 10 11แล้วก็12จ้ะ
คิงพิน
คิงพินอยู่บนสุด ล่างสุดเป็นเอมมาฟรอส Black Cat Colossus มาดูซิใครได้อะไร บนสุดหนึ่งไหนหนึ่งอยู่นี่ โอเค ดูไม่ออกเลยใครได้อะไร
ตาลาย
โคตรเยอะเลย
นักกริดคิงพินซูสตอมจูบิลี่เราต้องอ่านหมดทุกคนง่ายๆศาสวัตตอคิตตี้ไพรด์เซเบอร์ทูธโหนงแบล็คแพนเทอร์ยูนุสโมนิก้ารัมบัวนฤบดีเฮมเดลเกรเวนดาร์เตอร์เบสโปรเฟสเซอร์ซาเวีย เออเห็นละใช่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  เบสโปรเฟสเซอร์ซาเวียแบล็กโบลเคเบิลป๊อกร็อกเก็ตแรคคูนกาโมราคอสโมนักกริดแมนทิสโอ้โหอ่านยากจังเพิ่ง spot เจ็ดว่าไรโนแจ็คพอตพิธิพัฒน์ไซคลอป
ไลโน่ ใช่
เจนแวนไดนิกฟิวรี่โหนงกัปตันอเมริกาไมเคิลแฮร์รี่ชูรี่ชาญทีอดัมวอลล็อกอีฟวอลล็อกยูเนียนแจ็ค
เหนื่อยอ่ะอ่านครบอ่ะ
แฟนฉันแอนท์แมนเซเบอร์ทูบารอนซีโมจิพัฒน์วอลแมชชีนอัลตรอนบ๊อบเพิ่งมาหนึ่งครึ่งทางนะบูมทีจักรนอตกับมิสเตอร์ซินิสเตอร์ชัชริตเอเล็กตราซันไฟแคโรแดนเวอร์นฤบดีอพอคาลิปส์ไอซ์แมนต่างติดกันเลยสอง spot วาร์ปวาลคารีมิสซิรีซิลค์อูอาโตจอห์นไอออนไฟเออร์
นั่นฮะ
พาซีเวลแพทโกสไรเดอร์มูนไนท์ เลล่ากิติเดชด็อกเตอร์พุสคิวมองเกอร์ไทฟอยด์แมรี่ศาสวัตแกมบิดเดอะติงวิลสัน แมกนีโตสตอมพราวเลอร์หรือจริงๆแล้ว
พี่ยอดได้ดีอยู่นะ
ป๊อกจะโชคดีหน่อยคือได้ all artist auto เลยนะ ถ้าออก all artist ได้หมดเลย เพราะว่าเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ช่วย random นะจำไว้นะฮะของผมจะเป็นก็คือ อันนี้อันที่ออกเป็น auto ของศิลปินคนวาดไปที่ spot นี้หมดเลยป๊อกได้จารุวัฒน์เป็น Silver Surfer Drax ชางชีเป็นของชานิธิฟรองมิสวอมมาโซราเลสเป็นริบดีป๊อกได้ Star Lord นี่เอาแบบตัวไฮไลท์แล้วกันนะ Black Knight ศาสวัตสลัน Iron Man ก็สลันได้ Iron Man ป๊อกได้เวนนมน่าจะดีสุดตานอสเป็นของทิติพัฒน์แบงค์ทีมีวูเวอรีน All Giant Size อย่างเงี้ยการันตีฮิตชัวร์คงศักดิ์
พี่บี
เพราะ All Giant Size เพราะอย่างน้อยมีอย่างน้อยหนึ่งนะฮะนักกริดได้ Wonder Man Spider Man เป็นของพี่นพพงศ์ จีนเกรย์นักกริดล็อกจอกับสไปเดอร์แฮมเป็นของฟรองทศพลได้เฮากับชีฮัลด้วยที่เป็นไฮไลท์นะ
อยู่เฉย
พี่ธีระได้อันฟิสกับโอเมก้า
เราอยู่เฉย
เฮไวเป็นของพี่ธีระอันนี้ไม่ใช่โทษทีโทษทีพี่ธีระเป็นไอออนฟิสซาลันเป็นโอเมก้าถูกแล้วพี่ธีระมีเฮไวอีกอันหนึ่ง พี่ตีได้แซนแมนมีคนลงฟิลเลอร์เพิ่มผมครับ
พี่ดีวิน
แฟนฉันได้เจนฟอสเตอร์ที่เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งนะ คงศักดิ์มิสเตอร์แฟนตาสติกแบงค์ทีโลกิโลกิก็ดีนะ
เรือโลกีดี
ใช้ที่เบลดด็อกเตอร์สเตรนจ์ยินดีด้วยจารุวัฒน์ได้ด็อกเตอร์สเตรนจ์
อยู่ในโลกีอะ
ฮะอะไรนะ
เปล่าพี่ไม่มีอะไรไม่อะไรอันต่อต่อต่อ
อ๋อกัปตันบริเทนใช่ วีได้มิสติก not bad Daredevil ครับพี่แม็กซ์สาไทย Human Torch เวลาโจนฤบดีได้กรูด
Human Torch นี่คือฮีโร่คนแรกใช่ปะ
ใช่มั้งสุด
ไม่ใช่กัปตันอเมริกาเป็นฮีโร่คนแรก
บูมทีได้ฮอกอายนะฮอกอาย
Human Torch มาก่อนอีก
มอร์เบียสณัฐกิจกิติเดชสกาเลตวิชแล้วก็เอมมาฟรอสเป็นวราพร
ไม่ใช่ถามคนที่ดูอยู่
กูเถียงอะไร
ทำไมนะ
Human Torch คือฮีโร่คนแรก
ฮีโร่ตัวแรกเลยคือ Human Torch เหรอ
Human Torch
อันนี้ไม่มีความรู้จริงว่ะ
กูเป็นลูกสแตนลีย์
Human Torch นี่ไม่ได้อยู่ใน Fantastic Four
เคยดูในกัปตันอเมริกาปะที่มันงานเทศกาลอ่ะ มันมี Human Torch โชว์อยู่
พี่ณรงค์ 2 spot ขอบคุณครับพี่วินฟิลเลอร์ถ้าเหลือ1 spot แล้วขอบคุณขอบคุณขอบคุณจะเต็มได้ได้เปิดต่อเลยพี่ณรงค์เจ
วู้ วู้วู้วู้
พี่ณรงค์เลข5
พี่ทีวีก็เบอร์หนึ่งให้เขาไปเลยเพราะเขาบอกเบอร์หนึ่ง
พี่ณรงค์เลข5กับเลข19
ใช่ใช่
เต็มแล้วดิ
เหลือเบอร์20
เบอร์หนึ่ง
พี่ณรงค์เลข5กับ19แล้วก็พี่ทีวินเบอร์1
อ่ะ
5กับ10แป๊บนึงนะขออนุญาตอัปเดตนะเมื่อกี้นะ
สปอร์ตสุดท้าย
พี่ณรงค์คือ spot
เป็นออฟซอ
5กับอะไรนะ5กับ 19 ครับ
เอ้ย
น่ารักขอดูหลัง
จะลงรูปแป๊บนึง
ขอดูหน่อยน่ารัก
แป๊บนึงใจเย็นคิดแคปชั่นไม่ออก
15ไอ้5กับ9ไอ้ไม่ใช่5กับ19เป็นของพี่ณรงค์แล้วก็พี่ทีวินเบอร์1ครับโอเคพี่ทีวินเขาบอกอย่างนี้ว่าเข้าเบอร์1
ใช่ครับ
เขาบอกหนึ่งเบอร์ป่ะ
เอาบอกหนึ่งสปอร์ต
เบอร์หนึ่งพี่ว่าเบอร์หนึ่ง
เขาพิมพ์ว่าเบอร์1นะ
อ๋อเหรอ
หนึ่งสปอร์ต
เท่ากับเราเหลือ1 spot ทุกคน หลังจากนี้จะเป็น full case เหลือ spot เดียวแล้วน่าจะเต็มแล้ว
เมอร์ลิน
แล้วที่เหลือเป็นคนรู้จักกันหมดด้วยเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีปัญหา
เมอร์ลินเนี่ยออกนะออกเป็นซี่นะ ทิ้งได้ไหมเลอะ
เห็นทับ10ลายเซ็นเมสซี่สวยดีว่ะ พี่ทีวินถูกไหมแล้วก็เมื่อกี้พี่ณรงค์ spot
ทับสิบคือสีอะไรสีดำใช่ไหมหมดเลย
5 ใช่สีดำครับ
สีดำใช่ถือรองเท้าอ่ะอ๋อไม่ใช่นั่นมันเจ็บทัน ตัวไม่มีคนแก่
รีบ บ้านกูก็เรียกว่าล้น
แล้วก็ spot 19พี่ณรงค์เช่นกัน ต้องมีคนได้มาเวลกล่องเนี่ยฟิลเลอร์เนี่ย
ต้องมีอ่ะพี่ยังก็ต้องมี ถ้าไม่มีเนี่ยแปลก
เฮียเขายืดสปอร์ต มี21สปอร์ตเดียว
เหลือ spot 20ถ้าใครสนใจนะฟิลเลอร์เหลือ spot เดียว เดี๋ยวพิมพ์ตรงนี้ก่อนเลื่อนอาจจะมีคน take ในละอาจจะมีคน take ใน นี่ปะ ต้องพิมพ์ว่าเหลือหนึ่งเปิดไว้ก่อนก็ได้นะจริงๆแล้ว เหลือ1
โมโจ
spot last spot โมโจ ก็แอบคุ้มนะถ้า 2,000 กว่าบาทแล้วก็ได้คือถ้าอกหักไม่ได้นี่ยังไม่ได้ลุ้น เมสซี่
มานาก็ดีนะ
มาลา
จะไม่ได้ลุ้นคืออะไรรู้ป่ะ24ไอ้16ถึง19อ่ะ
ได้ลุ้น
ทำไม
ฮะได้ BC จบเลย
ได้ลุ้นบีซี
อ๋อ ก็ได้คืนมาหน่อย
จะได้ลุ้นว่าเกือบโหลแล้วไงเกือบ
อ๋อถ้าอย่างนั้นนะถ้า19ผมเสียได้สัตว์อีกนิดหนึ่งกูจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้ว
19 ก็ได้ 1,500 ได้คืน 1,500 ก็ปลอบใจปะ
แล้วไม่ได้ลุ้นเลย
มาเวล กล่องอ๋อเดี๋ยวให้เอา ฟูเจล่ามาใส่ก็ได้น่าจะพออยู่ one box ดูสิว่า
อันนี้พับไปได้เลยไม่เกี่ยวแล้วเนาะ
Giant คือพี่บีนี่ใช่ไหม พี่บีได้ Man Thing Giant Size Man Thing Our World He Never Made
ฝากหา แม็กใส่ให้ด้วยครับ
Giant Size Man Thing
พี่ต้องไปซื้อโอเดงย่าพี่ search โอเดงย่า
อันนี้ของ
Toploader
พี่บี
เอาจริงๆ แล้วมาใส่ มันมีซองใสมีนี่เลย ไปหาข้อมูลมาให้แล้ว
โอเดงย่าเนี่ย
โอเดงย่ามันจะเป็นการ์ดประมาณนี้พี่
ก็
จ๋า
ใส่ถังขยะมาหน่อยไหม เก็บไว้พี่บีก่อน มาเวล filler เหลือ1 spot นะครับนอกจากมีคน take ไปแล้วในกลุ่มหลังจากนี้เราจะเป็น Marvel Full Case ไม่ใช่ Marvel Full Case
หนึ่งบอก
เมอร์ลินภูเก็ตแล้ว
Merlin Full Case ครับ
เฮ้ยฮิต
Bucky Barnes
Winter Soldier
Emma Frost
กูได้ใครนะ
นี่ไงฮิตแล้ว
ใคร
เอ็มมาฟอร์ด
Baron Zemo Loki แล้วก็ Mystique Bucky Barnes
เปิดมาลุ้นใบหลังก่อนนะพี่ไอที่สลับอ่ะ
ไปหลังเนี่ย
น่ะมันเป็นฮิตไง
อันนั้นใบลังมันใบลัง
มันจะเป็นฮิตไง
ใช่มันเป็นฮิตแล้วที่เหลือมัน base
ทับ399 Prowler
เออ
ไม่ใช่ตัวดัง
สองนี่อ่ะ
มันอยู่หลังๆเดี๋ยวหาให้ได้ไหม
เดี๋ยวผมหาให้พี่
จำได้เลยเมื่อวานที่ทำที่สุดมันอยู่ แทบจะ3ของทุกคนอะ Prowler เนี่ยไม่ใช่ตัวแรกๆแน่นอน ก็พยายามจะทำเป็นตัวคนดูในการหา
นี่ก็เอานิ้ว จะช่วยนะแต่เอานิ้วมาบังกูมองไม่เห็น
อ่ะเดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวอาร์มดูไปแล้วกัน เดี๋ยวค่อยดูให้กันอย่างนี้นะ The Thing
หาไม่เจอว่ะ
Sue Storm Haywire Star-Lord แล้วก็ Sage
เฉียดก็ได้นะพี่
เราเลอร์ของพี่ยอดครับ
โอ้ยอด
พี่ยอดได้ Prowler
สวยนะพี่
ทับ 399
อยู่กับสตอมและแมกนิโต
เอาเหรอ
ฮะ
ผมไม่รู้เลยว่ามันคือตัวอะไร อ๋อหมายถึงคอมโบอยู่
ไม่ มาในคอมโบ
นึกว่าในหนัง
ไม่ใช่
มันต้องไม่ใช่ในหนังมันต้องเป็น comic ดิ
ใช่ใช่
ใน comic
เพราะว่าตอนเด็กๆต้องไปแบบร้าน comic นะ
ใช่ พี่เคยร้าน comic เหรอผมเข้าแต่ร้านโดจิน
โอเค
ไหนวะ
แต่ก็ชอบลงทุนญี่ปุ่นไงผิดแหละ
อันนี้เป็นของพี่ยอดใบนี้
สวยครับจริงๆถ้าเป็นสไปเดอร์แมนทับนี้นะ แต่กูก็ไม่ได้ถือสไปเดอร์แมน
ก็น่าจะได้ยินดีกับ
พี่ยอด
ไม่ใช่สไปเดอร์แมนอ่ะ
ไว้แนพี่ป๊อกนพพงศ์
เออ
โนวา
ว่า
อ่ะฮะ
เราพิมพ์ไหม
ไม่ต้องมันเป็นแค่ Refractor
ไม่ รีแฟกเตอร์
อ๋อไม่ต้องเหรอ
กัปตันอเมริกา Taskmaster Ant-Man แล้วก็ Morbius
ตอนแยกพี่น่าจะสนุกดีนะ
หนาวพักเหงื่อ
นะ เดี๋ยวต้องถ่ายรูปอันนี้ไว้อะ
แรนดอมแพ็คอาจจะเป็นทางออกที่ดีครับ
เอากูปล่อยมันเดือดเลยมันน้ำแพ็คอะ
เฮ้ย
โอ้ไอ้นี่แทน
Insert insert
Insert
ไซส์ป่ะ อ๋อ
ไม่ใช่ เป็น Dark Hawk Insert
อ่ะฮะดาร์กหก
มันมีไหมเนี่ย
เมื่อถ้าบีคิดแล้วค่อยหาก็ได้ใช้เวลานานกรูด อยากได้กรูดรันต่ำๆเอาจริงส่วนตัวอยากได้กรูดรันต่ำ
ชอบกรูด
อยากได้กรูดรันต่ำ Dark Hawk นี่เราเพิ่งมีไปแค่หนึ่งรันป่ะ
เดี๋ยวตัวสุดท้ายมันนี่ฮีโร่คอหน่อยดิ
เราเพิ่งมีไปหนึ่งรันว่านี่ไงมีรัน
99วะ
150
เหรอ
ใครอ่ะ
เบรด
นักล่าอมตะ
โอ้โหแม่นว่ะทับ150 เบลดตัวโปรดเหรอเบลดเนี่ย
ฮีโร่ตัวผม ใช่เพราะมันคือหนังเรื่องแรก
เบลดคือชื่อแรก
ใช่ใช่ตัวโปรดแต่ไม่ใช่ของมึง
เบลดคือชื่อแรกจำได้
มันอยู่ชื่อแรกลงมาลงมาลงมา
เบลดอยู่ชื่อแรกครับ
นี
เจนฟอสเตอร์บักกี้บาร์นส์เครเวน
่
พี่ชานิธิ
ฮันเตอร์ พี่ชายที่ได้เบลดเหรอ
ใช่ครับ
คิง
ตัวโปรดผมเองเบรด
เหรอ
ใช่ เพราะมันคือหนังมาเวลเรื่องแรกที่ผมดู
เบลดเนี่ยเหรอ
โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นมาเวล
ที่ไม่รู้ว่าเป็นมาเวล
เบลดเนี่ยเหรอ
ใช่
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 พันข้อ
หมายว่ากำลังที่แบบว่าเบลดนี่คือที่ฆ่าแวมไพร์ป่ะ
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ไอ้เวสลีย์สไนป์เล่นป่ะวะ
ใช่แล้วครับ
ใช่ใช่ เก่งมากมีสัญชาติเนเธอร์แลนด์ไม่ใช่อันนั้นชไนเดอร์
150 run ไปแล้ว2
อีกเรื่องหนึ่งที่เราไม่รู้ก็คือ Ghost Rider ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นมาเวลนะเพิ่งรู้ทีหลัง
มี Refractor ด้วย Daredevil Cyclops Spy Master
Daredevil นี่ตาบอดใช่ปะ
ใช่
ใช่
ทำตาบอด
Iron Man แล้วก็ Refractor เป็น Mystique
อุ้ยสปอตนี้ได้สองใบแล้วอะ
แล้วก็ Giant Size ของ พี่
บี
B ถูกต้องครับทำไม Mystique
เอออันนี้เหมือนจะถือเป็นใจซ้ายหมดเลยเหรอ
ใช่เลยครับ มันเป็นการ์ด
โอ้พี่บีก็เพียบเลยดิ
Giant Size ครับ มันเป็นการ์ด Giant Size
ไม่มีแค่สองใบต่อกล่อง
อเลสถ้าฟุกก็คือได้ run อ่ะ ก็คุ้ม
ใช่จากที่ดูเบรกมานะ ดูเบรกเมื่อ2-3 ชั่วโมงที่ผ่านมา
โอเค
มันจะมีสองใบนั่นแหละ
พี่โหน่งได้ พี่โหน่งได้กัปตันอเมริกา มิเกลโอฮาร่าชูริกับพี่โหน่งได้
พี่หนุ่มได้โคตรดีครับ
ไหนวะ
ดีกว่าได้กัปตันบิติดอ่ะ
นี่ Black Panther
โหดี
ยูนุสโมนิก้ารัมบลู
เอาได้ทั้งพี่ทั้งน้องเลยดิแบล็คแพนเตอร์กับจูรี่นี่มันเป็นพี่น้องกัน
ไม่รู้
ใช่ใช่จูรี่มันคือน้องสาวของแบล็คแพนเตอร์
ใช่ก็ใช่
Insert
Insert ธรรมดา
ไอคอนปะ
Sabretooth Evil Warlock Mysterio Husk Thanos แล้วก็ได้ Marvel Icon Spider-Man เมื่อกี้ใครได้ Spider-Man นะ
พี่นพงศ์
ชินพงศ์
พี่นพงษ์ได้ Spider-Man
ไว้ที่สวยจัด
สีทองจะสวยกว่านี้
แบบไม่ได้กวนตีนก็1,000นะแบบนี้ เป็นเดี๋ยว
เหรอ
ไม่ได้กวนตีน ใช่แล้วเช็ค eBay now
อีกแล้ว
นี่เรารันไปสองป่ะ
สองครับเหลืออีกสองครับ
บ้าบ้าบ้า อุ้ย
นี่ไง
อุ้ย
999วะ
เอ้ยเด็ดไหม
สีเขียวไม่ทำห่าง
99
อ๋อ
ไม่ใช่พานินี่
นั่นภายในนี่ครับ Jubilee Omega Red Storm Gorr Mister Fantastic แล้วก็ 92/99 เก๋าสับเก๋า
Drax
Drax เหรอ
ใช่
ฮาก
Drax
แดก
Guardian of the Galaxy
นี่
92/99 Drax
พี่จารุวัฒน์
พี่จรวัฒน์วิด Drax
Drax ที่ชอบ LA
ชอบ
Laker
92/99
ชอบแดกอ่ะ
ไม่ใช่กูจะแก้เป็นเด็กอันนั้น
เอาเหรอ
อันนั้นเก็บให้กูหน่อย
โอเคเป็นเด็กเป็นเด็กเป็นเด็ก
เหงาเลยสัส
เหลืออีกหนึ่ง run นะสาม run แล้วนี่ฮะ
ใช่แล้วครับ
insert นะ
ใช่ครับอันนี้เสิร์ฟครับอันนี้ก็คือที่ Giant Size ครับ
Silver Server
สามแล้วดีทางนั้น
ไม่ใช่มีไหม
สามร้อยเลย
Jackpot
แต่นี่อาจจะเป็นชื่อเรื่องก็ได้นะ
Black Panther มันอาจจะไม่ใช่แดนสายก็ได้
อาจเป็นชื่อเรื่องนะโปสเตอร์
กับ Captain Britain
เฮ้ย
อันนี้อาจจะเป็นโปสเตอร์ธรรมดาก็ได้
Giant Size
ออก Guardian แล้ว The Galaxy Force
อ๋ออันนี้โปสเตอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วใครได้อะ
Guardian Galaxy นั่นเด็
นี่มันมาทั้งเรื่องเลยอ่ะ
มันมาทั้งเรื่องเลยอะพี่
หรือ random character อะไรกันเพราะมาทั้งเรื่องนะ
มาทั้งเรื่องเลยอะ จะมีใครเป็นกรูด กูดกูด
กูสตาร์ลอร์ดกาโมล่าไม่หมดอ่ะ
เพียบอะทุกตัว ไอ้นี่ด้วย ไอ้เนบูล่า
แล็คคูนอะเนบูล่าอีกอะ
โมล่า
มากันเป็นฝูง
แอนท์แมนก็มาด้วยพี่เพราะมันภาคล่าสุดมันก็อยู่ใน Guardian นะแอนท์แมน
มันไม่ได้อยู่ในทีมไง
Black Bolt Nighthawk Gambit ให้เราเด็กดู Gambit บ่อยเหมือนกันด้วย Lizard Colossus แล้วก็ Omega Red
มันมีหลายเวอร์ชั่นจะจัดแล้วแกมบิท หลายคนแสดง
คนแสดงเรื่อง Gambit เยอะ
คนที่เท่สุดน่าจะเป็น
สาม run ต้องเหลืออีก run ดิใช่
ใช่ปะ
ต้องเหลืออีกหนึ่ง run อ่ะ
เป็น original อะ
ใช่
ควรจะเหลืออีกหนึ่ง run ป่ะ นี่ปะ
นี่ไง
นี่ไง
ทับ50 ป่ะ
ครับ 50สไปเดอร์แมน
ทับ50
She-Hulk Cosmo Kamala Khan Echo
โหธานอสเหรอ
ไม่ใช่
อุ้ย
โคลอซัส
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ทับ50 Strong Guy
หา
โหหนักเลยอะ
ชื่อไม่ติดหูซะด้วยหายาก
นี่
อยู่ท้ายๆเลย
อยู่กับชีฮักฮัก
ฟอเจอได้ไงวะ
ทศพล
ก็เก่งจัง
กูเลงไว้ก่อนแล้ว
อ๋อเหรอ
Strong Guy อยู่กับฮัลกับชีฮัล
เล็งสตองกายเนี่ยนะ
เลงฮัก
28/50 Strong Guy สุดท้ายก็ต้องหมดเลยฮะเพราะมันหนึ่งเท่ากับมันสี่ละมันสี่ล้านแล้วนี่
คนอะไรจะมาจำว่าใครทำสตองกายวะ
ใช่น่าจะไปแสน
นอกจากมีแถมไม่น่าจะมีแถมครบ4 ล้านแล้วนี่
เต็มยังนะสปอร์ตสุดท้ายลาสปอร์ตโมโจ
น่าจะเต็มน่าจะมีคนเอาไปแล้วมั้ง อันนี้ refractor ธรรมดา
อุ้ยไม่
ไม่มีคนเอามาแล้วมั้ง
Black Cat
แอนแมนก็สวยยังไม่มีคนยอม
ยังยัง
Sandman X23 Sunfire Cable แล้วก็
อ่ะ
Valkyrie ป่ะ Valkyrie
โอ้เขาเรียกใน comic สวยดีเนาะ
ในคอมิกอะสวย
โอ้ เขาเรียกใน comic สวยตัวจริงไม่เหรอ
Valkyrie
มึงเคยเจอตัวจริงเหรอ
นี่ไม่มีแรงต่ำนี่แปลว่าคนที่ได้กล่องไปยิ่งดีดิเพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะได้
แต่แพ้สิ
ของดี ถูกไหมล่ะ
ทำให้อยู่ที่ต่ำสุดอะ
ทำโหลดมีอะไรบ้าง
เอาใส่กระเป๋ากลับบ้านเรา
เดี๋ยวคราวหน้าต้องมานั่งไล่ชื่ออันนี้ฮะ
เรียบร้อยแล้ว ใส่กระเป๋ากลับบ้านเรา
มึงได้แล้วเหรอ
ก็เรียบร้อยแล้วนี่
Guardian Galaxy Force เดี๋ยวคราวหน้าต้องมา random อันนี้ดิใช่ไหมเดี๋ยวค่อยอ่านตัวละครให้
มันเอาจริงนะมึงไปอย่างเงี้ยนะ
Dark Hawk Giant Size แล้วก็ Spider-Man Marvel อันนี้เป็น Refractor sleeve ให้
ยังไม่สุ่มเลยใจเย็นดิ
ส่วนการ์ดที่ run จ้ะ ต่ำสุด50เอง แปลว่ามันมีต่ำได้มากกว่านี้นะ
มันติดข้างๆเลยนี้
Blade ทับ150 Prowler ทับ399 Drax ทับ99 แล้วก็ Strong Guy ทับ50 Giant Size เมื่อกี้เป็นของพี่
บี
B
เมื่อไหร่มันจะทำยุคไอเวอร์ชัน